เบิดแบบคืน สวัสดีค่ะ มากินข้าวค่ะมื้อนี้ ได้น้ำพริกปลากระป๋องค่ะวันนี้ น้ำพริกปลากระป๋องค่ะเฮ็ดใหม่ๆเลยค่ะแล้วอาหารนี้เลย แล้วก็มีผักค่ะ ก็จะมีหน่อไม้ต้ม แล้วมีกุนเชียง แล้วก็มีอันนี้ส้มหมูค่ะ ส้มหมูหน่อไม้ต้มซุปเบิดแล้วค่ะ แล้วก็ผักก็จะมีมะเขือ แล้วก็อันนี้ดอกคาค่ะ แล้วก็ผักหอมต่างๆค่ะ มามาจ้ากินข้าวด้วยกันค่ะ นี่เดี๋ยวค่ะ เวลากิน อันนี้เป็นน้ำพริกปลากระป๋อง เฮ็ดง่ายๆค่ะ รสชาตินี้ เข้ากันแซ่บ ใส่เครื่องเบิดซุอย่างอ่ะ กิน ตามด้วยผัก เอาผักใส่ลงไป ข่าคือข่าอ่อนนะคะดอกข่าเหมือนกันกับข่าอ่อนทุกอย่าง เอากุนเชียงใส่ไปน้ำ แซ่บ ให้มันต้มเข้ากัน เอาไม่ต้มเนี่ย ก็ที่เฮ้ยก็จะแบบว่า ทำเป็นชิ้นเล็กๆด้วยค่ะก็เพราะว่า ต้มไว้ค่ะเพราะช่วงนี้น้องใหม่หลายต้มไว้เอาสามารถเอามาแกงก็ได้หมกก็ได้ กินกับแจ่วก็ได้ ต้มใส่ตู้เย็นไว้ หรือว่าเอามาผัดก็ได้ค่ะ น้องใหม่มันหลายค่ะเสียดาย แหนมหมูค่ะ ใหญ่อยู่นะอันนี้สิบบาทเลยค่ะ สิบบาท ซื้อเพิ่นมาสิบบาทที่ว่าใหญ่ค่ะ รสชาติก็แซ่บค่ะเพื่อนอร่อย ขออนุญาตใส่ทั้งมือใส่ทั้งช้อนด้วยค่ะ ใส่น้ำพริก แหนมหมู อันนี้เป็นมะเขือคืนค่ะ อร่อยจะคืนๆ กุนเชียง เบิดแบบคืน น้ำมันนี่แบบดีค่ะ มีหลายๆอย่างต้มไว้แค่ตัว น้ำอยากเอามากิน อร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง ผู้ใดมักจัดแบบน้ำพริกด้วยค่ะ จัดเลยค่ะ อยากบอกว่าแซ่บอีหลีค่ะแบบ เข้ากัน บ้านมันจะเสียงดังค่ะ เพราะว่า เหมือน ฉนวนกันความร้อนมันนะคะยุบตัวขึ้นลง มันก็เลยมักมีเสียง หน่อไม้อร่อยมาก ดอกค่ะ อืม วันนี้แค่นี้นะคะ